สวัสดีนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ คลิปนี้เป็นคลิปวิดีโอนะคะ ความรักคนโสดนะ กับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภนะ ประจำวันที่1นะคะ ถึง 15 กุมภานี้นะว่าความรักของชาวราศีพฤษภเนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ ช่องของเราดูตามศาสตร์หลักตะวันตกนะ หากคุณลัคนาราศีพฤษภนะคะ และเป็นผู้ที่เกิดวันที่ 20 เมษายนนะถึง 20 พฤษภาก็สามารถเข้ามานะคะ รับชมคลิปวิดีโอนี้กันได้เนาะก็มาดูกันนะคะสำหรับชาวราศีพฤษภเนาะคนโสดก่อนเลยจริงๆต้องบอกคนโสดเนี่ยมีโอกาสที่ในบางคนนะคะ จะมีคนเก่านะวนเวียนกลับมาติดต่อนะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ ที่ค่อนข้างชัดเนาะอาจจะมีแฟนเก่าคนคุยเก่าคนรักเก่าเนาะคนเก่าๆในชีวิตนะคะ ได้มีการแบบ วนเวียนกลับมาติดต่อหรือกลับมาพูดคุยกับคุณนะคะ หรือเป็นตัวคุณเองก็ได้ที่อาจจะมีการแบบติดต่อนะคะ คนเก่าๆเนาะหรืออาจจะมีเรื่องที่แบบว่าช่วยเหลือกันเกิดขึ้นนะคะ ในปักนี้เนาะแต่ถามว่าความสัมพันธ์ของชาวราศีพฤษภอะ มันเป็นยังไงเนาะกับคนเก่านะคะ ที่มีการแบบวนเวียนกลับมาตรงนี้เนาะจริงๆต้องบอกว่า คือแอนรู้สึกว่าชาวราศีพฤษภคนโสดอะคือคุณค่อนข้าง happy กับชีวิตของตัวเองนะคะ โดยเฉพาะในปักนี้เนาะคือคุณแบบเป็นไพ่เก้าถ้วย คือคุณก็ happy นะกับ ชีวิตของคุณกับสิ่งที่คุณเป็นกับสิ่งที่คุณทำนะคะ กับไลฟ์สไตล์ของคุณเนาะตรงนี้ที่ขึ้นมานะแล้วก็แอนรู้สึกว่าต่อให้คนเก่าอาจจะมีการวนเวียนกลับมา หรือคุณมีการติดต่อไปก็ได้ มันไม่ได้เป็นในลักษณะความสัมพันธ์ที่คุณหวังว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันจะกลับมาพัฒนาหรือว่าแบบได้กลับมาคบกัน หรือว่าได้กลับมาคุยกันแบบเชิงความรักอะเนาะตรงนี้นะคะ คือแอนรู้สึกว่าคือจบมันก็คือจบ ความสัมพันธ์มันเป็นความสัมพันธ์เก่ามันก็คือความสัมพันธ์เก่านะคะไพ่ขึ้นเดทเนาะแล้วก็แอนรู้สึกว่าจริงๆชาวราศีพฤษภไม่ได้คาดหวังในการที่ให้ความสัมพันธ์นี้มันกลับมานะคะ ถ้าเป็นคุณติดต่อไปเนาะแต่ถ้าเป็นเขาติดต่อกลับมา คือแอนรู้สึกว่าคุณอยู่ในจุดที่คุณ happy กับชีวิตแล้ว แล้วคุณก็ไม่ได้อยากในความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ ตรงนี้เนาะมันก็เลยเป็นพลังงานที่แอนรู้สึกว่า ราศีพฤษภอะค่อนข้างชัดเจนในขอบเขตว่าถ้าเขาติดต่อกลับมาคือคุณให้ status หรือว่าให้สถานะเขาแค่เพื่อนนะคะ มันจะไม่ได้มีทางพัฒนาไปมากกว่าความเป็นเพื่อนนะคะ แล้วก็ยิ่งในบางท่านอ่ะ คนเก่าของคุณอ่ะเขาอาจจะเป็นคนที่แบบมีคู่มีแฟนหรือว่ามีความสัมพันธ์ที่จริงจังชัดเจนอยู่แล้วด้วยนะคะ มันก็ยิ่งแบบตอกย้ำว่าแบบมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะ ตรงนี้ที่ขึ้นมาเนาะไพ่ก็เลยขึ้น freedom คือแอนรู้สึกว่าชาวราศีพฤษภคนโสดอ่ะค่อนข้างรักอิสระนะคะ แล้วก็ happy กับชีวิตเนาะอาจจะมีคนเก่ากลับมาจริง แต่ว่า มันก็ไม่ได้เป็นเชิงความสัมพันธ์ที่แบบสามารถพัฒนาได้นะคะ ตรงนี้เนาะเพราะว่าในบางคนเหมือนที่บอกให้ขึ้น wedding คืออาจจะเขาเรียกว่าเขามีความสัมพันธ์ที่จริงจังอยู่แล้ว มีคนรักอยู่แล้วนะคะ ในบางคนน่ะ คนรักเก่าอาจจะติดต่อกลับมาในลักษณะที่เขาจะแต่งงานก็ได้นะ หรือว่าเขาอาจจะแบบกำลังหมั้นอะไรเงี้ยแล้วก็อาจจะติดต่อคุณกลับมาในลักษณะที่ชวนคุณไปงานแต่ง งานแต่งงานหรือว่างานหมั้นของเขาแบบนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ คนโสดเนาะส่วนมาดูกันคนที่โสดสนิทนะคะ ชาวราศีพฤษภเนาะจริงๆให้บอกว่าชาวราศีพฤษภอ่ะคนที่โสดสนิทอ่ะมันมีแนวโน้มนะที่ คุณนะคะ อาจจะมีคนที่เขาเนี่ยเข้ามาจีบนะในปักนี้นะคะ เพราะว่าไพ่เป็นไพ่ Wheel of Fortune ในถ้วยแล้วก็ Emperor นะ คนที่เข้ามาก็จะเป็นชาวราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ หรือโดยเฉพาะราศีเมษนะ อาจจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่โตกว่าทำงานราชการก็ได้ หรืออาจจะเป็นพลังงานของคนที่ เป็นหัวหน้างานเป็น ระดับผู้บริหารหรือเขาอาจจะทำงานราชการก็ได้นะ ตรงนี้นะคะที่ขึ้นมาแล้วก็ค่อนข้างแบบมียศถาบรรดาศักดิ์นิดนึง มีตำแหน่งอะไรอย่างเงี้ยซึ่งโชคชะตาเนี่ยทำให้คุณกับเขาได้มาเจอกันผ่านวงสังคมนะคะ ผ่านการร่วมงานหรือบางคนอาจจะแบบไปสัมมนาไปกินเลี้ยงแล้วได้เจอกันกับคนคนนี้นะคะ ซึ่งเขาจะเข้ามาชอบเข้ามาสนใจคุณหรือเข้ามาจีบคุณก็ได้แต่ว่าชาวราศีพฤษภต้องบอกเลยว่าในช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คุณพักในเรื่องของความรักเนาะสำหรับคนโสดสนิทนะคะ คือคุณอาจจะรู้สึกว่าอยากอยู่เงียบๆคนเดียว ไม่อยากที่จะโฟกัสในเรื่องของความรัก แต่ว่าคุณอาจจะโฟกัสในเรื่องของการประสบความสำเร็จ การมีชื่อเสียงของคุณนะคะ มันก็เลยทำให้คุณแบบไม่ได้โฟกัสที่คนคนนี้ต่อให้เขาจะเข้ามาชอบเข้ามาจีบหรือเข้ามาสนใจ มันก็เป็นพลังงานที่คุณให้ status คนนี้ในลักษณะของความเป็นเพื่อนมากกว่านะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะ คนโสดเนาะโอเค ไปต่อการสำหรับคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ ไปดูกัน สวัสดีนะคะ ชาวราศีพฤษภนะ คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะ คุณอาจจะดีลกับธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุมนะ หรือราศีมังกรก็ได้นะ ตรงนี้ที่ขึ้นมานะคะ ราศีพิจิกก็ได้นะ ด้วยไพ่เดทนะคะ ที่ขึ้นมา ความสัมพันธ์ของคุณแล้วเขาในอดีตอะต้องบอกเลยมันค่อนข้างนิ่งนะแล้วก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างความสัมพันธ์ของคุณแล้วเขาบางคนมีการทะเลาะกันที่นิ่งเนี่ยคือมันอาจจะมีการทะเลาะกันนะคะ ไพ่เป็น Devil อะคือมันอาจจะทะเลาะกันด้วยเรื่องนิสัยเดิมๆบางอย่างของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้นะหรืออาจจะ มีปัญหาในเรื่องของความหึงหวงก็ได้ หรืออาจจะมีปัญหาในเรื่องของ third party ก็ได้นะคะ แต่แอนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องการทะเลาะกันแบบ เรื่องที่อาจจะมีฝ่ายหนึ่งไม่ค่อยพอใจนิสัยบางอย่างของอีกฝ่ายแล้วรู้สึกว่าแบบมันเป็นปัญหาเนาะแล้วก็มีการทะเลาะกันนะคะมีในเรื่องของการหงุดหงิดในเรื่องของการใช้อารมณ์ในเรื่องของ แบบสภาวะที่มัน toxic ในความสัมพันธ์ประมาณนี้ก็เลยทำให้คุณกับเขาเลือกที่จะนิ่งนะคะเพราะว่าเบื่อแล้วกับการที่ทะเลาะกันเบื่อแล้วกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นนะคะตรงนี้เนาะซึ่งถามว่าในปักแรกเนาะเดือนกุมภานี้นะคะจะเป็นยังไงจริงๆมีคนนึงที่ตัดสินใจนะคะในการที่จะไม่ไปต่อในความสัมพันธ์นี้ต่อให้รู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นโอกาสสำคัญก็ตามนะคะตรงนี้เนาะ เลือกที่จะทิ้งความสัมพันธ์นี้เพื่อไปเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ที่มันดีกว่าแต่ถามว่าแบบอยากทิ้งจริงไหมหรือว่าอยากเลิกหรืออยากจบจริงๆไหมแอนรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากนะคะที่บอกว่าเขาไม่ได้อยากแอนรู้สึกว่าเป็นฝ่ายเขามากกว่านะที่แบบเลือกที่จะตัดสินใจที่จะตัดจบต่อให้เขาอะยังอยากที่จะไปต่อความสัมพันธ์นี้เพราะแอนรู้สึกว่าตัวเขาเองอะเสียดายอันที่หนึ่งแล้วก็อันที่สองแอนรู้สึกว่าเขาค่อนข้างยังเสพติดหรือว่ายังรู้สึกชอบหรือว่าสนใจในตัวคุณค่อนข้างเยอะนะคะตรงนี้เนาะแต่ว่าด้วยอีโก้นะแล้วก็ด้วยปัญหาที่เกิดขึ้นแอนรู้สึกว่าแบบมันก็เลยเป็นอะไรที่ตัวเขาอาจจะเป็นคนพูดหรือเป็นคนบอกหรือเป็นคนที่ตัดจบความสัมพันธ์นี้ในปักนี้นะซึ่งถามว่าชาวราศีพฤษภรู้สึกยังไงคือแอนรู้สึกว่าชาวราศีพฤษภอะชิลมากนะคือถ้าแบบจบคุณก็ก็จบก็จบอะไรเงี้ยคือเพราะว่ามันเป็นพลังงานของคนที่นิสัยเหมือนกันด้วยนะคะคือเขาเองอะเป็น Queen ดาบคุณเองเป็น King ดาบคือหมายความว่าแบบ ยอมหักไม่ยอมงออะคือหักหักไปเลยเลิกเลิกไปเลยไม่คุยก็ไม่คุยนะคะแล้วก็ไม่มีการงอด้วยนะแล้วก็แอนรู้สึกว่าพอเลิกอ่ะคือชาวราศีพฤษภก็ชิลมากคือแบบอาจจะไปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไปเที่ยว hang out ปาร์ตี้นะคะตามสไตล์ของคุณเนาะ ซึ่งตัวเขาเองอ่ะ hurt นะบอกเลยว่า hurt คืออาจจะเป็นคนบอกเลิกเองแล้วก็เจ็บเองนะคะเพราะว่าคุณน่ะ คือไพ่ของคุณอ่ะมันเป็นไพ่ของ The Fool เนาะกับ King ดาบคือคุณรู้สึกว่าในเมื่อเขาตัดสินใจแบบเนี้ยคือคุณก็เคารพการตัดสินใจคุณก็โอเคเป็นอิสระแล้วคุณก็ตัดจบจริงๆนะเพราะว่าไพ่ King ดาบเนี่ยเป็นลักษณะของคนที่ค่อนข้างชัดเจนตรงไปตรงมาแล้วก็คำไหนคำนั้นนะคะนะซึ่งตัวเขาเองอ่ะเป็นพลังงานของ Queen ดาบก็จริงแต่ว่าลึกๆเนี่ยคือมันเป็น5เหรียญอ่ะคือเขาก็ยังเสียดายอยู่แล้วเขาก็รู้สึกไม่โอเคแล้วแถมสำคัญน่ะไพ่เขามันเป็น5ถ้วยกับ Death คือไม่ได้ happy นะกับการที่จะแบบจบกันหรือว่าเลิกกันในครั้งนี้นะคะแต่ด้วยเขาก็มีอีโก้เหมือนกันหรือว่าเขาก็มีจุดยืนของเขาเหมือนกันนะคะตรงนี้มันก็เลยทำให้ท้ายที่สุดแล้วก็จบก็ไม่เป็นไรแต่ว่า ก็อาจจะร้องไห้ <laughs> หรือว่าอาจจะ hurt อยู่ในมุมของตัวเองอะไรประมาณนี้ซึ่งชาวราศีพฤษภไม่ได้เป็นแบบเขานะ คือคุณเป็นอารมณ์เหมือนแบบตรงๆอ่ะคือจบก็จบโอเคก็จบอะไรเงี้ยแล้วก็ เป็นอิสระจากความสัมพันธ์นี้แต่เขาอ่ะจบแต่ว่าใจไม่จบคือใจเขายังแบบว่ามีความรู้สึกให้คุณหรือว่ายังแบบเสียใจเสียดายนะคะแล้วก็รู้สึกอกหักรู้สึกแบบตัวเองแบบโดนทิ้งตัวเองไม่มีค่าอะไรประมาณนี้ที่แบบดูคุณไม่สนใจเขานะคะนะตรงนี้เนาะไพ่มันก็เลยเป็นลักษณะที่แบบว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังเป็นแบบ open relationship เนาะแล้วก็แอนรู้สึกว่าเขายังแบบมีความโฟกัสให้คุณหรือว่ายังมีความหลงไหลหรือมีความยึดติดกับคุณอยู่นะคะตรงนี้แต่ว่าความสัมพันธ์เนี้ยแอนรู้สึกว่ามันจะทำให้ทั้งคุณและเขามีการเติบโตนะ ทางด้านจิตวิญญาณมีการเข้าใจตัวเองมากขึ้นมีการรู้มากขึ้นว่าตัวเองเนี่ยต้องการความรักแบบไหนหรือว่าความสัมพันธ์แบบไหนนะสำหรับชาวราศีพฤษภนะคะคนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะก็ประมาณนี้นะคะนะเราไปต่อกันนะสำหรับชาวราศีเมถุนนะคะขอบคุณมากๆเลยทุกการติดตามนะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะบ๊ายบาย